พูดถึงเรื่องของเห็ดแล้วเนี่ยเดี๋ยวพาไปหาเกษตรกรสาวท่านหนึ่งที่จังหวัดสตูลเธอออกมาเพาะเห็ดขายสร้างรายได้เขาว่ากันว่าสร้างรายได้หลักแสนต่อเดือนแล้วเห็ดที่ว่าคือเห็ดอะไรกันเนี่ย ดูซิเดาออกไหมว่านี่คือเห็ดอะไร
เห็ด เห็ดอะไรล่ะเนี่ย
เห็ด เห็ดอะไรรู้ไหม
เห็ดอะไรนะ
เห็ดอะไรครับ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะอ่ะมามามาจริงๆมีเห็ดหลายชนิดที่เขาเพาะนะแต่ว่าเดี๋ยวพามาดูที่บ้านของคุณนาฏลดาขาวคงเขาอยู่ในตำบลควนโพอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะคะ
อุ๊ย อ๋อนี่นี่นี่อ่ะถ้าถ้าเห็นแบบนี้พอเดาออกอันนี้เห็ดนางฟ้า
อันนี้คืออ่ะเก่งมากคุณชนะเห็ดนางฟ้าภูฐาน
อันนี้น่าจะเห็ดนางฟ้า เออ
คือเธอเนี่ยประสบความสำเร็จจากการเพาะเห็ดนางฟ้าภูฐานเมื่อปีก่อนนะคะแล้วก็ขยายโรงเรือนเพิ่มจากเก้าโรงเรือนนะเป็นสิบห้าโรงเรือนโอ้โห
ครับ อืม เฮ้ย น้องใบตอง โรงเรือนแบบนี้ไม่ค่อยได้เห็นแฮะ
ใช่ปกติจะเป็นแบบปิด
ใช่
ควบคุมอุณหภูมิใช่ไหมเนี่ยแหละมาดูกันนะคะคือขยายจากเก้าเป็นสิบห้าโรงเรือนแปลว่าออเดอร์ต้องเยอะมากเพราะเธอบอกว่าขยายเพื่อรองรับออเดอร์ลูกค้าและก็เพิ่มการเพาะเห็ดแครง
เออ เนาะ อืม เหรอ
และเห็ดหูหนูเพิ่มด้วย
เฮ้ยเห็ดหูหนูด้วยเหรอ
ใช่แล้วคุณนาฏดาบอกว่าการเพาะเห็ดของเธอเนี่ยนะคะเพียงหนึ่งปีอ่ะ
นี่
เธอปลดหนี้ได้
โอ้โห
หนี้ของเธอที่ปลดหนี้ไปคือสี่ล้านบาทโอ้
เฮ้ยปลดหนี้สี่ล้านได้เลยเหรอ
โห คุณพระช่วยกล้วยทอดขออนุญาตกลับบ้านไปทำโรงเรือนแป๊บนึง
เก่ง <laughs> แต่มันก็ต้องมีการศึกษาหาความรู้ที่ดีด้วย
อ่ะถูกถูกต้องนะคะหลังจากหมดหนี้ปุ๊บเนี่ยเธอก็เลยขยายโรงเรือนเพิ่มเลยเนื่องจากว่ามีออเดอร์มีแม่ค้าสั่งเห็ดเข้ามาเยอะจนตอนเนี้ย
โอ้นี่ เออ
มันออกไม่ทันผลิตให้ไม่ทันแล้ว
โอ้โห เห็ดโตไม่ทัน
โดยเฉพาะเห็ดนางฟ้าภูฐาน
เออ
คือออเดอร์เยอะมากก็เลยต้องมีการเพาะเห็ดอื่นเพิ่มอย่างเช่นเห็ดแคลงหรือว่าเห็ดหูหนูอย่างที่บอกเนี่ยนะ
อืม ครับ
คือเห็ดนางฟ้าภูฐานก็ยังปลูกอยู่นะก้อนเชื้อเนี่ยมันหมดอายุใช่ไหมเวลาก้อนเชื้อมันหมดอายุมันต้องพักโรงเรือน
อืม
สองถึงสาม เดือนนะมันไม่ใช่สามารถ ต่อต่อต่อได้ตลอดนะโรงเรือนต้องพักด้วยเขาก็จะทำการแขวนก้อนเชื้อเห็ดหูหนูแล้วก็ ปิดสแลนไว้
ครับ
คลุมไว้ส่วนเห็ดแคลงเนี่ยจะวางตรงกลางรวมกับเห็ดนางฟ้าภูฐาน
อ๋อ
เออมันจะต้องมีวิธีเห็นปะมันแตกต่างกันนะ
เออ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 
ในแต่ละวันเนี่ยเขาจะส่งเห็ดที่เพาะขายเนี่ย วันละหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเลย
ครับ
เห็ดนางฟ้าภูฐานและเห็ดหูหนูส่งขายกิโลกรัมละหกสิบบาท
อืม
เห็ดแคลงนะคะกิโลกรัมละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเอาง่ายๆเลยนะ
ค่ะ
ต่อเดือนนะคะ
เออ
ทั้งการขายก้อนเชื้อและเห็ดตกเดือนละ สองแสน บาทค่ะ
โอ้โฮ
ใครสนใจเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะเขาเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยเผื่อคุณอยากจะไปดูวิธีการไปพูดคุยกับเขา
โอ้ ครับสุดยอดจริงๆ
ดีจังค่ะ
อ่ะมา